Hollywood Game Night Thailand
เกมนี้แหละครับตัดสินแน่นอนนี่คือ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอธิบายก่อนเลยทีมของคุณดาวิจะได้เล่นก่อนเพราะคะแนนนำอยู่สี่สิบต่อยี่สิบถ้าเกิดว่าออกมาสองคนคนหนึ่งเนี่ยต้องแสดงเป็นหุ่นอีกคนนึงอ่ะมาดูโจทย์กับผมแล้วมาจัดท่าจัดท่าใครที่เหลืออยู่อีกสองท่านบนโซฟาตอบให้ถูกว่ามันคือท่าอะไรที่ถูกจัดในหมวดหมู่แล้วถูกหนึ่งท่าเอาไปห้าคะแนน
ว่า
ตัดสินแล้วครับตอนเนี้ย ตอนนี้ขาข้างหนึ่งเข้าไปในรอบแจ็คพอตแล้วนะเหลืออีกข้างเดียวต้องลากเข้ามาหมวดหมู่ของเราก็คืออาชีพครับ ฝั่งนี้ได้เล่นก่อนฝั่งนี้ได้อาชีพของคุณอยากรู้ไหมเป็นอะไร
ได้สับปะเลอ
ขึ้นหน้าไปเลยให้เขารู้เลย กีฬาโอเค อ่าฝั่งนี้อาชีพฝั่งนี้กีฬาฝั่งนี้สองคนที่จะจัดท่ากับหุ่นคือใครเอาใครครับสองคน ใครเป็นหุ่น
ตามเป็นหุ่น
ได้ได้ได้
โอเค
ค่ะ ค่ะค่ะ
น้ำตาลเป็นหุ่นเหรอแล้วแจ็คกี้จัดท่าโอเคครับเชิญครับที่เหลือสองคนนั่งตรงกลางโซฟาเลยครับเตรียมตัวให้ดีพร้อมนะ
ค่ะ ค่ะ
ระวังแพ้นะระวังแพ้
เตรียม โอ้ยระวังแพ้ด้วย
ระวังระวังแพ้นะ
มี มีขิงอยู่ดูก่อนเลยนี่พร้อม เริ่มครับไป
ทหาร
ทหารไป
นางแบบ
นางแบบถูกต้องไป
นางงาม นางงามช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าไป
นักบิน
นักบินไป
พี่บี้อะไร นักเต้น
วินมอไซค์
วินมอไซค์ไป
ดูดวงหมอดู
หมอดู
หมอดู
นอนเหรอนอน นอน อ๋อ
บาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์ไป
นั่นแหละถูกต้อง ควายชาวนา
ชาวนา เป็นควาย
ปืนนักแม่นปืนเอ่อคนคนสวน
คนทำสวน
คนฉีดน้ำ
นักดับเพลิง
นักดับเพลิงนักดับเพลิงได้
คนฉีดน้ำ นักหมอนวดหมอกายภาพหมอกายภาพ
ออกกายภาพได้ครับไป
เออกุ๊กกุ๊กเออนักตกปลา ชาวประมง
ชาวประมงไป ข้ามไหม ข้ามไป
เออพระ แม่ชี เออครู
นักเรียน
เออพนักงานต้อนรับ
พนักงานต้อนรับเก่งมาก
เออหนุมานหนุมาน
หมดเวลา
เก่งมาก
เดี๋ยวก่อน มันมีอาชีพหนุมานด้วยเหรอมาน
หนูไม่ค่อยติดใจอะไรค่ะ
ทำไม
มันให้หนูเป็นควาย
เออเออเออเอาละทำไงดีเกี่ยวเกี่ยวอยู่สักพักนึงโอ้นึกออกแล้วเธอทำนี้เธอทำนี้
ไม่มันบอกให้เป็นควายเป็นควาย
ไม่โอ้ ชัดเจนชัดเจนเรามีของเดิมอยู่สี่สิบ บวกของเก่าเนี่ยข้อละห้าคะแนนไปอีกสิบสองข้อ เป็นหกสิบบวกสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยคะแนน แต่ว่าเซฟก็ยังสามารถ ชนะได้ ต้องได้มากกว่าสิบเจ็ด ถ้าสิบหกเมื่อไหร่เสมอ
กี่วินะครับ
มีอยู่ทั้งหมดเก้าสิบวินาที แต่ว่าถ้าคุณเลือกหุ่นได้ดีกับการใบ้เนี่ยผมเชื่อว่าตอบได้
เรามีนักกีฬานี่
นี่
เรื่องเรื่องความว่องไวสมองไว เขาเสนอตัวเลย
เขาเสนอเลยความว่องไวและสมองไว คือมาร์กี้ก่อนมาร์กี้คู่ใครอ่ะ
ด้วยกัน
อ๋อกับบูมเลยเหรอโอ้โหเจ้าของบ้านกับเพื่อนบ้านมาด้วยกันแล้ว <laughs> พร้อมเข้าที่ครับเชิญ เตรียมตัว เริ่ม
ต่อยมวยชกมวยนักมวย
นักมวย
อะไรนะ
นักมวย
นักมวย
มวยมีคำว่ามวยมวยอะไร
มวยไทย
มวยไทยไป
ตีกอล์ฟนักกอล์ฟนักกอล์ฟ
ตีกอล์ฟกอล์ฟไป
นักยกน้ำหนัก
ยกน้ำหนัก
ยกน้ำหนักไป
ตีแบดเทนนิส
กลางมือกลางมือ มือออกมืออ้าอ้ามืออ้า
เอ่อ
ทุ่มน้ำหนัก
เปตอง
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลได้
นักตีสนุก
สนุกสนุกเกอร์
สนุกเกอร์ได้
ตะกร้อ
ตะกร้อ
ตะกร้อได้ไป
อันนี้บ้างกันหรือเปล่า
คุยคุยกับหุ่นสิหุ่นคุยกับหุ่นเร็วเร็วเร็ว
โอ้
ซูโม่ได้ไป
เฮ้ยไม่ต้องมีคนเชิญละ
ยิงธนู
ยิงธนูไป อุ้ยหุ่นขยับเองด้วยล่ะดูดิ ไม่ใช่
เวกบอร์ดสเก็ต
ไม่ สเก็ตอะไร
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดได้
เปตอง
เปตอง
โบลิ่งโบลิ่ง
โบลิ่งได้
เปตอง
เปตอง
เปตองโอเค
เบสบอล
เบสบอล
เทเบิลเทนนิส เทนนิส
เทนนิสแบดมินตัน
แบดมินตันไป โอ้
บาสเกตบอล บาสเกตบอล
ได้ไม่ให้ดูแล้ว
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำได้ หมดเวลา ความหวังของเราอยู่ที่สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดชนะสิบหกเสมอถ้าเสมอนะเราถ่ายตั้งแต่ต้นรายการใหม่หมดเลย ป้าบอกเพื่ออะไร และทีมของคุณเซฟ ในหมวดกีฬาได้ไปทั้งหมด สิบห้า เกือบไปแล้วครับ รวมกันแล้วนะครับแพ้ไปเก้าสิบห้าต่อหนึ่งร้อยเท่านั้น
เกือบนะเนี่ย
ข้อเดียวข้อเดียว เฮ้ยนิดเดียวเลยเนี่ยป๊อกกำลังคิดเลยแม่ถ้าเกิดว่าเราออกไปจับท่านะป่านี่คงได้เยอะเลยอะนะ แต่ไม่เป็นไรครับคุณตอบได้ดีเพราะว่าคุณเลือกแบบว่ากีฬามันมีเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่จะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราครับดาวี แต่ไม่ต้องเสียใจคนที่แพ้ไม่ต้องเสียใจนะครับผมวันนี้เรามีรางวัลปลอบใจจากผู้ใหญ่ใจดีมามอบให้นะครับเป็นความหอมให้กับคุณเซฟและทั้งทีมด้วยนะครับอ่ะออกมานี่เลยครับคุณเซฟจัสตินเอาออกมาครับ
ครับผม
gift set นี่เลยครับรับไปเลยครับเซฟครับ
ครับ
Essence Soft Plus ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่มสะอาดหอมนุ่มคุ้มครบจบในถุงเดียวมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงนะครับให้ทุกคนในทีมเอากลับบ้านไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณคร
รับไปเลยเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อนะครับเพราะคุณไม่ได้เข้าถึงรอบแจ็คพอตแล้วนะครับผมเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ได้เลยครับเซฟขอบคุณครับ
ับ ได้ครับผม ได้ครับผม
ดาวิจ๋าเชิญค่ะ คุณได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้วครับ
ค่ะ
หนึ่งแสนบาท เอาไปทำอะไรบ้าง
แบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ส่วนหนึ่งค่ะ
เออคนละสองร้อยแล้วไงต่อ เอาไปให้พ่อแม่แล้วไงต่อ
คนละสองพันค่ะ
เอาไปคนละโอ้ยตายแล้วเอาไปคนละสองพัน
สองร้อยน้อยไปเดี๋ยวเป็นลูกอกตัญญู
ถูก สองพัน นี่ดีมากดีมากที่เหลืออยู่อีก เก้าหมื่นหกพัน เก้าหมื่นหกพัน บาทเอาไปทำอะไรดี
คงเอาไปเสริมสวยค่ะ
เอาไปเสริมสวย ทำอะไรอะทำอะไรหนูสวยอยู่แล้วอะ
สวยแล้วเหรอคะ
เออจะเติมอะไร จะเติมอะไรอีก อุ้ยถ้า เก้าหมื่นหกพัน นี่ทำได้อีกประมาณนักสี่ห้าเต้าเลยนะเอา
ทำสามเต้าก็พอค่ะ
สะ สองก็พอแล้วจะไปทำสามเต้าทำไมอะดาวิไปทำตรงไหน หนึ่งสองเอาข้างหลังอีกหนึ่งเต้า นอนไม่ได้นะนอนลำบากนะเอาไปเสริมสวยนะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีและเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
วิธีการนะครับคุณต้องเลือกหนึ่งคนจากทีมตัวเองและอีกหนึ่งคนจากทีมนี้สองคนเข้าไปช่วยคุณใบ้ให้คุณพูดชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังให้ได้ ทีมตัวเองเลือกใครครับ
คุณมาร์ชค่ะ
คุณมาร์ช เชิญคุณมาร์ชขึ้นมายืนข้างๆเขาเลยฮะเขาเลือกคุณแล้ว เขาเห็นถึงคุณภาพความเฮี้ยนกระหือรือความกระตือรือร้นในการเล่นเกมของคุณยืนข้างๆกันเลยครับเหลืออีกหนึ่งคนครับฝั่งนี้เลือกใครครับ
เอาคุณ บูมแล้วกันค่ะ
อ่ะเชิญคุณบูมครับ
จากสภาพ
สองสองคนนี้ครับ
สู้ปะ
ผมเชื่อว่าแจ็คพอตแตกแน่สองคนนี้เก่งมากอยู่ที่ว่าคุณจะนึกชื่อเขาออกหรือเปล่า ขอให้นึกออกอย่าตื่นเต้นเร้าใจแสนจะไปหรือไม่ไปเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เกมจัดให้ท่าครับเกมสุดท้ายเกมนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์มันมันตึงแล้วเพราะว่าเราต้องทำคะแนนได้เยอะมากๆอะไรเงี้ยครับก็เลยส่งเป็นพี่ Margie ครับกับพี่ b_boomm ออกไป <laughs> เราต้องทำได้สิบเจ็ดคำแล้วก็ทำได้สิบห้าคำก็น่าเสียดายว่านิดเดียวเองครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอมันเป็นหมวดกีฬาแล้วเราจัดคนได้ดีเนี่ยเอาคนไทยคนที่เป็นคนเล่นมาทายอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างมันดู flow มากการได้สิบห้าคำจริงสำหรับผมถือว่าเหนือความคาดหมายครับแล้วก็น่าเสียดายนิดเดียวครับชื่นชมพี่ๆทุกคนครับเพราะว่าทุกคนช่วยแล้วก็ทำเต็มที่กันมากๆครับจนถึงจุดนี้ครับก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับ Hollywood Game Night Thailand นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนในทีมมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าทุกคน support กันดีในทุกๆเกมครับแล้วก็การมา Hollywood Game Night สนุกมากๆแน่นอนครับหวังว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ